ไม่
จริง
เมื่อชีวิตไม่อยากหยุดอยู่ ทุกสิ่งสามารถทุกทางเป็นไปได้ New Vios, all is possible.
กัปตันที่ดีต้องทุ่มเทเต็มที่ ต้องศึกษาหาเทคนิค พร้อมพลิกเกม กดดันแค่ไหนใจต้องนิ่ง ทุ่มเทสู่จุดหมายทุกวัน ดื่มแบรนด์
สนุกทุกสไตล์แต่งหน้า แต่ตอนลบต้องถูแล้ว
Garnier Micellar Cleansing Water ด้วย micellar พลังดุจแม่เหล็กดูดซับทุก makeup ไม่ต้องถู
แต่งเต็มแค่ไหนก็หายห่วง
รางวัล cleansing ที่ดีที่สุดจาก Clio
Christina Aguilera.
มาลองจุ่มนมสุดมันกันไหม หยิบนมกับคุกกี้มาร่วมกัน เรามาอร่อยด้วยกันทุกวัน แค่ลองจุ่มนมกับโอริโอ
ซื้อโอริโอลุ้นบินฟรีเที่ยวอเมริกาถึง ยี่สิบแปด เมษายน
ปีก่อนยูริเปลี่ยนสีผมไปตั้งเกือบ สิบ รอบ ผมก็เลยแห้งเสียสุดๆ ยูริต้องการแพนทีน ทรี Minute Miracle สูตรโปรวิตามินช่วยบำรุงผมเสีย สาม เดือน ให้สวยขึ้นใน สาม นาที ตอนนี้ผมนุ่มนุ่มแพนทีน ยิ่ง strong ก็ยิ่งสวย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่าย แก้ท้องเสีย แก้ปวดท้อง แก้ท้องอืดแน่น <laughs> เลือกกระต่ายบิน ฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บาร์บีคิวรีฟิลปีห้ารวมแก๊งมาแล้วลุย ไหวเปล่า
เสิร์ฟมาเรื่อยๆครับ
อร่อยไม่อั้นที่บาร์บีคิวพลาซ่าวันนี้ถึง สิบ เมษายน
ยิ้มนะครับ
เบื่อ
ต้องเจอนี่ฮอนรสใหม่ Double Orange หอมส้มเน้นๆ เย็นสดชื่น ใหม่ฮอน Double Orange หอมส้มเน้นๆ สดชื่นคู่คนไทย
เผยเคล็ดเนียนใสด้วยสารสกัดมะขามเข้มข้น น้ำผึ้งและผงขมิ้นที่คัดสรรใหม่ สบู่นกแก้วสมุนไพรไทย ให้ผิวดูกระจ่างใส เนียนสวย มัดใจ จากต้นตำรับสบู่นกแก้วสมุนไพรไทย
กล้าท้าขนตาปลอม พร้อมหนาเด้งทันที ใหม่ The Falsies Push Up Mascara จาก Maybelline New York หัวแปรงรูปถ้วย ช้อนขนตาดันเด้ง ขนตาปลอมเหรอ Bye ใหม่ The Falsies Push Up Mascara
Make it happen. Maybelline New York.
ถ้าอยากบำรุงผิวหน้าต้องมีแพลงก์ตอน แต่จากโอเชียนสกินดีกว่า เพราะมีสารสกัดจากแพลงก์ตอน ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ดูกระชับเรียบเนียน ใหม่โอเชียนสกินวอเตอร์เอเซน
อี เอ้ากระทิงแดง เป็นพระเอกกันทุกเช้าลูกผู้ชายตัวจริง
ทำไมต้องธนาคารกรุงเทพ
เพราะเขาใส่ใจ ทำธุรกรรมของเราปลอดภัยขึ้น แถมยังเป็นรายแรกที่ออกบัตรเครดิตชิปการ์ดมากว่า สิบ ปี เพื่อการใช้จ่ายที่อุ่นใจได้ และยังพัฒนาต่อจนเป็นรายแรกที่ออกบัตรเดบิตการ์ดด้วย
แล้ววันนี้ธนาคารกรุงเทพก็เป็นรายแรกที่สร้างมาตรฐานภัยให้มากขึ้น ด้วยบัตรเดบิตชิปหกหลัก สมาร์ทได้แล้ววันนี้ที่ธนาคาร
เต้ยใช้มั่นใจค่ะ